เป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใคร มันจะมีวิธีในการแก้ไขกับตัวเองไหม วันนี้ใครหลาย ๆ คนที่เป็นคนหัวดื้อนะ เป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใคร วันนี้ครูยุ้ยมีเทคนิคที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ จงใช้ความดื้อรั้นของเราให้เป็นประโยชน์ค่ะ ดื้อรั้นยังไงให้เป็นประโยชน์คะครูยุ้ย ถ้าวันนี้ไอ้ความดื้อรั้นของเราอะค่ะ ที่เรามักไม่ค่อยฟังใคร ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์ใคร เอามาใช้ในประโยชน์ในสิ่งที่เราจะสร้างให้ตัวเองเป็นคนประสบความสำเร็จดีไหม ในยุคนี้นะคะ หลาย ๆ คนอยากจะเติบโตในบนโลกออนไลน์นะคะ แต่ก็มีความดื้อหัวรั้นนะคะ บางคนอารมณ์ร้อนนะคะ บางคนหัวรั้นไม่ฟังใคร แต่สิ่งเหล่านั้นถ้าเราอยากจะแก้นะคะ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีนะที่นี้คือจงเป็นคนที่ดื้อรั้น โดยที่ไม่สนใจใครในวันที่เรากำลังสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ และจงใช้ความดื้อรั้นนะคะ เปลี่ยนนิสัยจากสิ่งที่แย่ๆนะคะ มาอยู่โฟกัสกับตัวเองให้มาก แค่นี้ละค่ะ จงแค่พลิกสถานการณ์จากเรื่องที่เราคิดว่าคนมองเราว่าดูนิสัยแย่ จงพลิกสถานการณ์เหล่านั้นให้เราอยู่ในลู่วิ่งของเป้าหมาย ไม่เอาไอ้คำว่าดื้อรั้นที่ไปในทางที่ลบๆ ถ้าสิ่งไหนที่มันทำให้เราเติบโตต่อยอดเราจงรับฟังคนสิ่งรอบข้าง แต่สิ่งไหนที่มันเป็นพลังงานลบๆ เราหยุดงดฟังสิ่งเหล่านั้น และเรียกว่าดื้อรั้นที่จะไม่ฟังปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้ตัวเองได้ก้าวกระโดดต่อ เพื่อให้ชีวิตได้ตัวเองมีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ขอให้ความดื้อรั้นของคุณคือไม่สนใจใครเพื่อเป้าหมายของคุณ แต่จงใช้ความดื้อรั้นจงก่อประโยชน์ที่ดี และใช้ความดื้อรั้นฟังเหตุผลในสิ่งที่ดีที่มันทำให้คุณต่อยอด ลองนำไปใช้กันดูนะคะ